สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ยามเย็นนะคะ เจอกันยามเย็นวันนี้มาดูวิธีการนะคะ วิธีการขายอ่าต้นพันธุ์หญ้ากินนีกันนะคะ ว่าเราขายกันยังไงนะคะ อันนี้เป็นต้นพันธุ์หญ้ากินนี อายุเยอะแล้วนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ต้นกล้าก็คือเป็นหญ้าปกติที่เราเกี่ยวให้วัวนะคะ ที่เราตัดให้วัว อ่าเรา ขายยังไงนะคะ นั่นก็คือเราขายเป็นกิโล อ่ากิโลละหนึ่งร้อยนะคะ ขั้นตอนก็คือเราขุดขุดมาทั้งกอก่อนนะคะเราเราก็เอามาคัดแยกมาคัดแยกแต่งให้สวยงามนะคะ อ่าแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เราคัดแยกแบบนี้นะคะ แต่งออกมา ตีดินออกแล้วก็ ตัดก้านใบนะคะ ตัดใบออกนิดหน่อย นี่ค่ะ พร้อมปลูกแบบนี้นะคะแล้วก็ แพ็คบรรจุชั่งกิโลนะคะตอนนี้เราขายอยู่ที่กิโลละหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่ค่ะ คือท่อนพันธุ์หญ้ากินนีนะคะ อ่าต้นพันธุ์หญ้ากินนีเราขายกันแบบนี้ค่ะ บางคนก็ทำเป็นมัดนะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นต้นกล้าก็จะทำเป็นมัดมัดละสิบบาทก็จะ อ่าประมาณหนึ่งกำมือนะคะเขาขายกันที่สิบบาทนั่นคือต้นกล้า แต่ตัวนี้คือของเราเป็น ต้นหญ้าที่โตแล้วนะคะ เป็น หญ้า อายุเยอะนะคะ ต้นแก่ต้นใหญ่แล้ว เราขายเป็นกิโลแบบนี้นะคะ กิโลละหนึ่งร้อยนี่ค่ะ เราแต่งเรียบร้อย อ่าแล้วก็ กำลังแพ็ค ชั่งกิโลส่งลูกค้านะคะ นี่คือวิธีการขาย อ่า พันธุ์หญ้ากินนีนะคะ ขายต้นกล้าขายต้นพันธุ์ หญ้ากินนีนี่นะคะเอามาแบ่งปันพี่น้องนะคะเผื่อท่านใดอ่าอยากจะขายนะคะ ยังไม่รู้วิธีการขายเราขายกันแบบนี้นะคะ อ่านี่ค่ะ ก็ขุดมาแบบนี้ก่อนก็มาแต่งนะคะ มาแต่งแล้วก็ตีดินออกแบบนี้นะคะ ตีดินแล้วก็แบ่งแบ่งเอาเฉพาะ อ่าต้นอย่างนี้นะคะ เอาแบบนี้ คัดคัดออกมาแล้วก็ตัดใบ แพ็คใส่ถุงส่งลูกค้านี่ค่ะ ก็โอเคนะคะพี่น้องคะวันนี้ก็แชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆในการจำหน่ายต้นพันธุ์หญ้ากินนีค่ะ เราขายกันแบบนี้นะคะ ใช้เป็นแนวทางในการ สร้างรายได้ได้ค่ะพี่น้องคะวันนี้แบ่งปันเล็กๆน้อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ